นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกระัาตะสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าพระองค์นั้นนาบัตนเลถึงเวลาฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันหัดนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านั่งภาวนาใต้ล้มไม่โตพระองค์น,นั่งขัดสมาธิจึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแต่ก่อนนั้นพระองค์น,นั่งแบบอื่น ก็ไม่ได้ตรัสรูลเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อมาถึงต้นไมโพนั่งภาวนาที่ล้มไมโพนั้นพระอ,องตั้งใจนั่งขัดสมาธิคือเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงกลองหลับตาพระองค์ตั้งใจภาวนาอาณาปาลมหายใจเข้าออกพระองค์เอาลมหายใจเข้าออกนีมมิตจิตใจจนกระทั่งจิตใจของพระองค์ไปไปทางไหนตั้งบประงับตั้งมัน่นเป็นสมาธิภาวนา จึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกด้วยอำนาจการนั่งขัดสมาธิทั้งนั้นเมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิดได้แล้วจิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าแข็งแรงเหมือนเพชรพระองค์ไม่คิดแพรา่ายส่งไปในที่ใดๆพระองค์รวมจิตรวมใจตัดสินใจเด็ดขาด ว่าการนั่งสมาธิภาวนาขั้งนั้นพระองค์ไม่ได้คิดว่าจะทอแท่ออนแอในหัวใจถ้าได้ตรัสรูลเป็นสระพุทธเจ้าตามจุดมุ่งหมายก็จะได้โปรดเวไน,นยสัตว์ทั้งหลายถ้าหากว่าไม่ได้ตรัสรูลพระองค์ก็ยอมตายในที่นั่งนั้น เนเคยเจตใจพระองค์แน่วแน่มั่นคงเสียสละจนกระทั่งว่าชีวิตพระองค์ก็เสียสละลงไปได้จิตใจของพระองค์จึงตั้งมั่นเป็นสมาธิมีจิตใจอันไม่วันไหวในที่ทั้งปวง เราทุกคนก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจลงไปเวลาฟังธรรมเวลานั่งภาวนาไม่ว่าจะนั่งตัวเราคนเดียวนั่งในหมู่คณะก็เหมือนเหมือนกันให้ใจเราแน่วแน่มั่นคงการปฏบิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนานี ไม่ต้องไปเอาหน้าเอาตาเอาความดีความเด่นจากบุคคลผู้อื่นการนั่งสมาธิเพื่อละกิเลสในใจของเราเองตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสต่างๆนั้นเมื่อมาถึงเวลานั่งภาวนาจงละปล่อยวางออกไปให้หมดสิ้น ความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของของเราทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้แหละให้จิตใจเลิกละปล่อยวางหมดตัวโกของโกตัวเราของเราตัวค่าของข่าค่าดีค่าเด่นค่าตำต้อยน้อยปัญญาอะไรก็ตามให้เลิกละทิ้งออกไปให้หมดสิ้นในใจนี้ ไม่ให้จิตใจมายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตะกูลยึดเรายึดของของเราถ้าจิตใจสงบประงับลงไปได้แล้วความยึดถือในที่ต่างๆย่อมเบาบางลงไปโดยลำดับนั้นเวลาเรานั่งสมาธิภาวนาจงตั้งจิตให้ดี จิตใจในี้ต้องมีสติถ้าขาดสติเมื่อใดเวลาดใดจิตใจก็เลื่อนลอยสงบระงับไม่ได้เพราะใจิตใจคนเหานั้นมีอารมณ์กิเลสซึมซาบอยู่ในจิตในใจนั้นกิเลสความโกรธมันนอนเนื่องอยู่ในหัวใจของคนเราทุกคนกิเลสความโกรธนี้เหมือนกับเสือโค ธรรมดาเสือโคร่งเสือใหญ่นั้นเมแต่ความโกรธไม่ยอมใครทางนั้นกิเลสความโกรธในใจของคนเหล่านี้ก็คล้ายกันคนเอื่นทำอะไรไม่ถูกจิตถูกใจของตัวเองก็ขัดเคืองโกรธขึ้นมาเมื่อโกรธขึ้นมาแล้วถ้าไม่รู้จักระงับ กิเลสความโกรธนั้นมันจะเกิดอิจฉาพยายามบอาฆาตจองเวรทำลายซึ่งกันและกันเป็นไปได้ถ้าทำลายตัวของคนไม่ได้ก็ทำลายวัตถุเข้าของทำลายบริษัทบริวารน,นี่จิงว่าความโกรธนี้เป็นไฟอันใหญ่หลวง โ้ไดยังมีความโกรธอยู่เวลาภาวนานี่แหละเป็นเวลาระง,งับดับความโกรธคือไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริมให้กีเลสความโกรธนี้มันลุกขึ้นมาลุกลามไปถึงคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายมันโยที่ไหนให้ดับลงไปให้ฆ่าลงไปให้ละลงไป ไม่ต้องไปโกรธให้คนอื่นโกรธให้ตัวเองดีกว่าตัวเองอะไรตัวเองมาเกิดในโลกโลกนี้เขาก็มีอยู่อย่างนี้แหละมีมนุษย์มีสัตว์สิ่งเดียรและฉานอยู่ในพื้นผืนแผ่นดินนี้ไม่ว่าจะเกิดมาพบใดชาติได้ก็มีมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเต็มอยู่ในโลกนี้ สัตว์บกก็อยู่บนบกสัตว์น้ำก็อยู่ในน้ำมนุษย์ก็อยู่บนบกมนุษย์อยู่บนบกนี่แหละเป็นผู้ที่ว่ามีสติปัญญาดีกว่าสัตว์จำพวกอืน่นเพราะว่ามนุษย์มีความคิดความอ่านมีปัญญาแต่ลนวันว่ามีปัญญาแม้จะยังไม่เกิด โลกุตระปัญญาก็มีปัญญาโลกีลรำเรียนวิชาความรู้ต่างๆแล้วก็เอาความรู้นั่นแหละมาทำมาหาเลี่ยงชีชั่วชีวิตของตนจะแตกดับไปการรักษาศีลการทำบุญให้ทานการกราบพระไหว้พระการสวดมนต์การฟังเทศการนั่งสมาธิภาวนา เป็นอบายทำให้จิตใจมีความสงบตั้งมัน่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวจึงเป็นของที่เราทุกคนจะต้องฝึกต้องหัดต้องดัดแปลงจ,จิตใจของตัวเองถ้าเราไม่ฝึกหัดดัดแปลงก็มันเป็นต้นไม้ธรรมดาอยู่ในป่าในดงนั่นแหละ ธรรมดาต้นไม้ในป่าในดงมันจะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นโต๊ะเก้าอี้เครื่องใช้สอยมนุษย์ต้องเอามาจัดมาทำจึงใช่การได้คนเราที่เกิดมานี้ก็ต้องฝึกฝนอบรมเลิกละตัวทิฏฐิมานะในจิตในใจออกไปให้หมดสิน้นจึงจะมองเห็นศีลเห็นธรรมเห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทำมอย่างนั้นโทสะจริตนี้ก็ต้องออกหน้าออกตาเป็นไปต่างๆนานา,นา,นานคนอื่นทำอะไรไม่โทกจิตใจของตัวเองก็ขัดก็เคืองนั่นแหละโตตัวโกรธโทสะตัวโทสะนี้ลายแรงจึงว่าเหมือนกับเสือโคง้งแม่จะมาจำศีลที่วัดก็เป็นเสือโค้งจำศีล ธรรมดาเสือโค้งจำขินจิตมันไม่ได้เป็นศีลจิตมันโทสะจริตชนะั้นใดก็ดีใจของเราทุกคนเมื่อถึงเวลาภาวนาเราจะภาวนาอุบายใดก็เอาอุบายนั้นให้มันทันจิตทันใจอย่างท่านว่าให้นึกเอาคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธอย่างนี้เป็นต้น พุทโธนี่แหละถ้าหาว่าเราตั้งใจกำหนดภาวนาจริงๆก็ให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าอาหารที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้อาหารนั้นไม่เป็นอาหารที่เบื่อเมาถ้าเราบริโภคให้อิ่มมันก็เลี้ยงชีวิตเป็นไปได้ การที่เรามาคิดว่าอุบายนั้นก็ไม่ค่อยดีอุบายนี้ก็ไม่ค่อยดีไม่ทำให้จิตใจเราสงบระงับอันนี้คือว่าการเจริญการกำหนดนั้นมันน้อยมันไม่พอเพียงกับเหตุการณ์จิตใจจึงไม่สงบถ้าเราตั้งอกตั้งใจบริกรรมทำใจจริงๆแล้วอุบายใดก็ตาม มันเป็นอุบายธรรมเลิกละกิเลสได้ทางนั้นจะเอาความเกิดเป็นทุกมาสอนใจก็ได้เป็นอุบายทําให้ใจสงบจะเอาความแก่ความชรามาเตือนใจก็เป็นอุบายทําให้จิตใจสงบระงับได้เอาความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเตือนใจ เอาความตายมาเตือนใจเป็นอุบายภาวนาได้ทุกอย่างทุกประการแต่ว่ากำหนดอันใดจเจริญอ,อันใดแลว้วให้ตั้งใจทำจนมันเพียงพอจิตใจก็ย่อบสงบระงับได้ทางนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมมาเจ้าพระสังฆขเจ้าทั้งสามประการนี้ก็เป็นของดีวิเศษ เป็นอบายละกิเลสมานมนานแล้วสมัยพระพุทธเจ้าของเรายัางมีพระชนชีพอยู่พระพุทธพระธรรมประสงค์ผู้ใดลำลึกถึงก็เป็นของดีวิเศษละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปได้แม้พระพุทธเจ้าจะเข้าโซนารุภาานานมาได้2,500กว่าปีแล้วก็ตาม อุบายธรรมเหล่านี้ก็ยังดีมีประโยชน์อยู่ถ้าเราเอามานึกมาเจริญสอนตัวสอนใจของเราให้ได้จนจิตใจสงบระงับเลิกละความโกรธความโลภความหลงในจิตใจนี้ออกไปได้ใจเราก็จะเย็นสาบายคนเราถ้าใจร้อนอะไรมันก็ร้อนหมดนั่นแหละ เพราะว่าร้อนด้วยกิเลสราคะร้อนด้วยกิเลสโทสะร้อนด้วยกิเลสมหะอวิชชาตัณหาเมโยในใจของตนทุกคนถ้าเราทำตามอำนาจกิเลสแล้วมันร้อนเป็นไฟมอดอลกอยู่เสมอถ้าผู้ใดเลิกละอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความโลภความหลงออกจากตัวออกจากจิตใจได้แล้ว จ,จิตใจก็ภาวนาได้เรื่อยไปจ,จิตใจไม่โกรธให้ใครใจ,จิตใจโลภไม่โลภอยากได้ของใครใจ,จิตใจโมหะใจหลงใจอวิชชาไม่อยู่ในใจของผู้ภาวนาเป็นจ,จิตใจอันผ่องใสสะอาด มีสติอยู่ทุกเวลามีสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่ทุกเวลามีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตัวเองทุกเวลาอันนี้จึงควรจเจริญภาวนายาได้มีความทอดทิไม่ต้องไปมัวสรรเสริญผู้อื่นติเตียนคนอื่นไม่มีประโยชน์อะไร ติเตียนตัวเราเองดีกว่าเคอว่าเราทำไม่ดีด้วยกายก็ติเตียนตัวเราเองเราพูดด้วยวาจาไม่ดีก็ติเตียนตัวเราเองเราคิดในจิตไม่ดีก็ติเตียนจิตใจนี้แหละว่าไม่ดีไม่ภาวนาไม่นึกไม่นอ้อมในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไปนึกไปคิดในสิ่งที่ เป็นทุกข์เป็นโทษนำความโกรธโลภหลงให้เกิดขึ้นจึงได้เกิดแต่อำนาจของกิเลสในตัวในใจของคนเราเมื่อถึงคราวนี้เราภาวน,นาทำความเพียรภายในจงระงับดับกิเลสความโกรธไม่ทำตามไปตามอำนาจกิเลสความโกรธ ไม่ทำตามอำนาจกิเลสความโลภไม่ทำตามอำนาจกิเลสแห่งความหลงเมื่อไม่ทำตามไม่หลงไปตามกิเลสเหล่านี้มันก็ดับไปหมดไปสิ้นไปโดยลำดับลำดับแต่ถ้าเราส่งเสริมต่อเติมลุ่มหลงมัวเมาไปกับกิเลสเหล่านี้ ธรรมดากิเลสตัณหามานะทิฏฐินี้ท่านให้ชื่อว่าเป็นไฟไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะธรรมดาไฟดูไฟภายนอกก็รู้ได้เข้าใจว่าไฟภายนอกนั้นมันไม่รู้จักว่ามันเป็นไฟแต่มนุษย์สมมุติให้เป็นไฟถ้าไฟนั้นมันลุกขึ้นที่ไหนมันไม่ว่าของใคร อะไรทั้งหมดแหละมันไม่จนวอดวายไปเหลือแต่ขี้เถ้ากิเลสความโกรธมันเป็นไฟกิเลสความโลภเป็นไฟกิเลสความหลงเป็นไฟเราอย่าไปจุดมันขึ้นดับมันเสียละมันทิ้งปล่อยวางให้หมดไปในจ,ใจิตใจ ในดวงจิตดวงใจของเราให้มีคุณพระพุทธเจ้านึกน้อมอยู่เสมอคุณพระธรรมคุณพระอริยสงสาวกมาโยในจิตในใจของเรานึกน้อมภาวนาอยู่ในตัวในใจอันนี้แหละเรียกว่าเป็นการขับเลใจลากิเลสในตัวในใจนี้ให้ออกไป ไม่ให้มาหลงยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราความยึดหน้าถือตาถือตัวถือตนนั้นไม่ได้กําหนดความเกิดเป็นทุกข์ว่าเมื่อเราเกิดมามีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวเรามาก็ไม่มีอะไรมีแต่หนังหุ้มกระดูกนี่แหละมา เวลาเราเกิดมาใหญ่แล้วก็ดิ้นลนไปตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงก็วุ่นวายไปตามธรรมดาของคนหลงคนไม่รู้เมื่อไม่รู้ไม่มันหลงแล้วก็ติว่าเป็นเพราะเหตุนั้นเป็นเพราะเหตุนี้เพราะจิตเราไม่รู้นั่นเอง ถ้าโลละโลวางโลปล่อยถอนออกไปแล้วอะไรอะไรก็จะสบายขึ้นมาเยอะในใจคนเหล่านี้จึงให้พากันทุกคนน้อมจิตน้อมใจรวมจิตรว,วมใจเข้ามาภายในไม่ต้องไปเพ่งโทษคนอื่นให้เพ่งโทษตัวเราเองเราเองทำไม่ดีผิดหลักศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองรอยี่สิบเจ็ด มันเป็นที่ตัวเรานี่หละไม่เลิกไม่ละกิเลสความโกรธโลภหลงอเวชาตัญหาเมื่อเราโลได้เข้าใจแล้วก็ให้พากันตั้งใจบำเพ็ญภาวนาอย่าได้มีความท้อถอยการปฏิบัติภาวนานี้ท่านไม่ให้เลือกการเลือกเวลาการเวลานั้นไม่ได้ทำอะไรให้แก่คน คนเราต่างหากรักษาศีลคนเราต่างหากบำเพ็ญทานคนเราต่างหากฟังธรรมคนเราต่างหากนั่งภาวนาละกิเลสในตัวในใจของเราออกไปโดยลำดับไม่ใช่คนอื่นมาละกิเลสความโกรธให้มาละกิเลสความโลภให้มาละกิเลสความหลงให้ กิเลสที่มีอยู่ในกายในจิตของผู้ใดผู้นั้นแหละจะเป็นผู้เลิกเป็นผู้ละผู้จะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในการที่เราทำพูดคิดไปตามอำนาจกิเลสมันให้ความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายขนาดไหน ถึงกะนั้นจิตใจมันก็ยังมายึดมาถือไม่รู้จักปล่อยจักวางออกไปจึงได้เกิดความทุกขโทมนัดครับแค่แน่นใจอยู่ภายในคือจิตใจไม่ปล่อยไม่วางไม่เลิกไม่ละเราจะปล่อยให้ว่าให้กิเลสมันละเองไม่มีทางเราต้องเลิกเราต้องละต้องเพียนเพ่งดูให้เห็นทุกข์เห็นโทษ การที่คนเรามาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ไม่จบไม่สิ้นก็เพราะว่ามันเป็นที่กิเลสนั่นแหละมาหลงยึดหน้าถือตาหลงมายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวเราของเรายึดตัวกูของกูตัวข่าของข้าเมื่อมายึดมัน่นถือมัน่นอย่างนี้มันกลหนาแน่นขึ้นไปโดยลำดับ เพอว่าเหมือนกับว,ว่าดินเพาะหางหมูมันติดเข้าไปทีละน้อยละน้อยกิเลสเหล่านี้เมื่อเราเกิดมาทีแรกมันก็ไม่รุนแรงถ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็เพิ่มเข้าไปรุนแรงจนกระทั่งว่าเลิกไม่ได้ละไม่ได้กิเลสเลยเป็นใหญ่ในตัวในกายในจิตเรา ภาวนาก็ไม่ยอมให้ภาวนาเพราะมันใหญ่กิเลสมันใหญ่โตเมื่อใหญ่โตเต็มที่แล้วก็ฆ่าตัวเองให้ตายคือฆ่าจากคุณงามความดีไม่ให้ทำทำดีมันไม่ยอมธรรมดากิเลสนั้นถ้าทำชั่วเสียหายในสิ่งที่ไม่ดีมันไล่ให้ทำเร็วๆแล้วจะได้ไปตกนรกละเวจีตามเรื่อง ในนั้นนักปราชญ์ในทางพุทธศาสนาท่านจึงไม่ทำตามอำนาจกิเลสความกโลกรธหลบหลงฉะนั้นอบายธรรมต่างๆดังกล่าวนี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ให้เป็นไปไม่ใช่เพียงแต่ฟังถ้าแล้วว่าฟัง ไม่ทําไม่ปฏิบัติไม่ทรมานกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตนกิเลสมันก็ไม่ออกจากจิตใจจึงจำเป็นต้องปฏิบัติบูบชาภาวนาอย่ามีความท้อถอยตราบใดยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่นั่นแหละเป็นเวลาเราจะต้องปฏิบัติบูบชาทำความเพียรละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไป เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุกความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศละนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสต,ตุ มาเตภวัตวันตราโยโชคีติคายุโกภวะอพิวาตนาสิริสเนจังมุทธาปายิโนจัตตาโรธรรมาวันติอายุวันโนสุขังภาลัง